สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา รี เล่นต่อ อี พี สามแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม ก็รอเข้าเกมไปนะครับ ผมก็จะมาบอกว่าผมเพิ่งเปลี่ยนบ้านใหม่มานะครับ เพิ่งจัดเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะครับ บ้านนี้ครับ อ่านะครับ นี่ นี่ครับ วอลรอบนี้นะครับ บอลไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ คงสงสัยคงชนะแล้วมั้งครับ เขาบอกให้ไปดูที่จัดเหมือนกันนะครับ ที่คนนี้เขาเป็นคนเอามาให้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ จัดเหมือนกัน นี่เห็นไหม จัดเหมือนกันเดะเลยครับ อ่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่ให้มาดูนะครับ วอลที่ผมตีได้สองดาวเอง นี่ครับ บ้านสิบสอง ได้แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกนิดเดียวครับ ถ้าเกิดควีนไม่ตาย อันนี้ใช้ตัวเยอะเนี่ย ที่ไล่ออกมาจากแคนเนี่ยใช้ตัวเยอะมากเลยนะครับ จะบอก อันนี้ผมกดผิดนะครับ ผมกดผิดอันเนี้ย อันเนี้ยใช้ มันก็เลยไม่สมดุลกันนะครับ ผมโดน ไปหมดเลยนะครับ หมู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 ไปหมดเลย เนี่ยกด กดฮิวผิดนะครับ นี่กดตรงนี้ผิดเนี่ย เสียดายมากเลยนี่ โดนระเบิดหมดตายหมด โดนระเบิดตายหมดเลย ก็เลยเหลือแค่นี้ครับ เนี่ยเหลือสองตัว นะครับ เสียดายจริงๆ แล้วก็จะมาดู อุ้ยลืม ลืมจริงๆ โอ้ย เกือบแล้วไง จำได้นะครับ ห้ามก๊อปปี้กันมานะครับ เพราะมันอาจจะทำให้หลงลืมได้นะครับ เราก็ต้องย้ายอันนี้มาด้านในนี้ ในในนี้มาด้านในนี้ เพราะอันนี้ไม่สำคัญนะครับ แต่ว่าบ้านต้องเอาไว้ด้านใน นี่ เอาใหม่อ่ะ โอเค นี่ครับ โอเค ครบแล้วใช่ไหม ไม่ลืม ไม่ลง ไม่ลืม โอเค โอเค โอ้ย เกือบแล้วไง อันนี้ อันนี้คือวอลนะครับ อันแต่อันนี้วิลเลจไม่เป็นไร อันนี้เอาบ้านไว้ข้างนอกได้นะครับ นี่ครับ มันจะครอบคลุม มันจะครอบคลุมนะครับ เห็นไหม แล้วอันนี้อันนึงก็จะครอบคลุมด้านบน ครอบคลุมตรงกลาง กลางเนี่ย ครอบคลุมหมดเห็นไหม ดีมากเลย อันเนี้ย แล้วด้านใน ที่จริงมันด้านในมันคือ X bar นะครับ X bow จริงๆอะ King กับ Queen อันนี้ Queen อันเนี้ย King แต่ว่าผมไม่มี X bar เขาก็เลยบอกให้เอา King กับ Queen ไว้ด้านใน เอาไว้ป้องกันน้ำ เนี่ย มีตังเยอะ กลัวคนมาโจมตีเนี่ย เสียดาย เนี่ยครับ จะเดี๋ยวจะเปิดดูให้ใหม่นะครับ ดูวอล เอ้ย มีคนตีมาก อุ้ย พอดีเลย อ่า ตีบ้านพี่นานานะครับ อ่า อยู่ตรงนี้ครับ อ่า อุ้ย สองตัวก็จัดได้หมดนี่มัน อุ้ย ใช้อะไรเนี่ย โกเลม โกวิวินะครับ โกวิพิ โกวิพิ ใช้ ใช้แผ่นโกวิพิ ไม่มีแล้วระเบิดเลยเหรอ แล้วมันจะได้ไหมเนี่ย กระหล่องป้องมากเลย ไม่มีระเบิด อ๋อ ไม่ เฮ้ยระเบิดดีเอ้ย ฮิวดี เอา เก่งจังฮิวตอนหลังไม่เป็นไรครับ อันนี้เขาไม่ได้ใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ใช้แบบ ไม่ได้เอาแบบไม่ได้เอาดาวนะครับเขาเอาเอาบ้านอย่างเดียวครับอันอีแผนเนี้ย เขาจะเอาบ้านอย่างเดียวสุดท้ายมันได้นะครับได้หนึ่งดาว แต่ไม่รู้จะได้สองดาวหรือเปล่าไม่ค่อยได้หรอกแบบเนี้ย แบบนี้มันเน้นแต่ดาวนะครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่มาฮิวตรงนี้เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่มันของเขาไม่ได้ของเรา มันจะได้ไหมเนี่ยมันจะได้ไหมแต่ก็ได้ครับได้ดาวหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดว่า เนี่ยได้ดาวหนึ่งเพราะว่าอะไร สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบหกแล้ว นี่ก็ใช้ได้หนึ่งดาวครับ ได้สองดาวพอดี เนี่ยสี่สิบแปดแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ้าวยังไม่ได้ปล่อยฮิ วิสาดอีกนี่ไง ก็ได้หนึ่งดาวสองดาวพอดีนะครับ อืม เขามาจากตรงไหนเขากดมาตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาโดนระเบิด แล้วแล้วควีนก็เข้ามาทางนี้ขึ้นมา เก่งจัง แคนผมได้ยี่ยี่สิบดาวนะครับแคนฝั่งมันได้สามดาวของมันอีกนิดเดียวนะครับจูรีนะครับคนคน เก่งของมันฝั่งด้านบนนะครับมันไม่ได้ครับเก่งมากเลยไหมตัว ตัวเก่งมากเลยนะครับเต็มหมดทุกตัว ยกเว้นคิงควีนแล้วก็ น้ำยาสายฟ้า น้ำยา หิมะ เขาได้แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับอีกนิดเดียวครับ นี่ครับ อ่าก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับไม่ ไม่รู้วันนี้แปดนาทีหรือว่ากี่นาทีก็ไม่รู้นะครับ ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอบหน้าก็จะไม่บอกนะครับว่าทำอะไรแต่ก็ไม่บอกอีกครับบ๊ายบายเน็ตหลุดพอดีครับ